การแข่งขันในตลาดรถยนต์ที่ประเทศออสเตรเลียยังดุเดือด แม้ว่าจะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะตลาดรถกระบะปิกอัพ เมื่อล่าสุด หอการค้าอุตสาหกรรมยานยนต์แห่งออสเตรเลีย ได้เปิดเผยยอดขายรถยนต์ประจำเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ถือว่าเป็นเดือนเมษายนที่มียอดขายสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนเดียวกันของปีที่ผ่านมา โดยมียอดขายสะสมใน สี่ เดือนแรกของปีที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คัน และมีการคาดการณ์จากผู้บริหารในวงการยานยนต์ว่า ยอดขายรถยนต์ในประเทศออสเตรเลียปีนี้จะมีมากกว่า หนึ่ง ล้านคัน หากไม่มีผลกระทบที่เป็นลบเพิ่มเข้ามา โดยในเดือนเมษายน Ford Ranger สามารถแซง Toyota Hilux ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ ถือว่าเป็นครั้งที่สามในประวัติศาสตร์ ในภาพรวม Toyota ยังมียอดขายรถยนต์ทุกประเภทนำมาเป็นอันดับหนึ่ง ทิ้งห่างที่สองอย่าง Mazda ถึงสองเท่าตัว ส่วนอันดับสามเป็นของ Mitsubishi ส่วน Ford ที่มียอดขาย Ranger อยู่อันดับหนึ่ง ตามมาเป็นอันดับสี่ ส่วน เอ็ม จี ยังเหนียวแน่น สามารถเกาะอยู่ใน สิบ อันดับแรก ยอดขายรถยนต์สูงสุดในประเทศออสเตรเลียได้อีกหนึ่งเดือน สำหรับรุ่นรถยนต์ที่ขายดีที่สุด สิบ อันดับแรก อย่างที่ได้เกริ่นไปข้างต้น Ford Ranger นำมาเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งในตลาดรวมและตลาดรถกระบะ ส่วน Toyota Hilux อยู่ในอันดับสาม โดยมี Mitsubishi Triton และ Isuzu D-MAX อยู่ในอันดับ ห้า และ สิบ ตามลำดับ ซึ่งเมื่อเจาะลึกลงไปอีก ยอดขายส่วนใหญ่ของ Ford Ranger เป็นรุ่น โฟร์ บาย โฟร์ ถึง สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน จากยอดขายทั้งหมดที่ ห้าพันยี่สิบเอ็ด คัน ตามมาด้วย Toyota Hilux และ Mitsubishi Triton ส่วนรุ่น โฟร์ บาย ทู Toyota Hilux ทำยอดขายได้มากที่สุด ตามมาด้วย Isuzu D-MAX และ Ford Ranger การแข่งขันในตลาดรถกระบะที่ประเทศออสเตรเลีย เจ้าตลาดจะเป็นการขับเคี่ยวระหว่าง Toyota Hilux และ Ford Ranger ในขณะที่เมืองไทย Isuzu D-MAX จะเป็นคู่แข่งสำคัญของ Toyota Hilux พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ